สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตีรกุลมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่รองของรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนัดปฐมฤกษ์ครับนัดแรกวันอังคารที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตต้องบอกว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการชกกันระหว่างรุ่งกิจบอลุ่งโลดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์กางเกงสีแดง ส่วนคู่ชกของเขาต้องบอกว่าสิบสามฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับ มองข้างหน้าเห็นข้างๆดูข้างหลังก็จำได้ครับเขาก็คือฉัตรเพชรสจโต้งปาจีน หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับโดยกระดูกชื่อเสียงการผ่านมวยของรุ่งกิจครับ ที่ดีกว่าครับเพื่อความเหมาะสมครับจำเป็นต้องต่อสองปอนด์ให้กับทางด้านฉัตรเพชรหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็มีเข็มขัดแชมเปี้ยนทูโฟยูหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ให้กับผู้ชนะด้วยครับว่ากันง่ายก็คือการชิงแชมป์แล้วครับมาดูว่าเกมการชกคู่นี้จะจบแบบไหนจบอย่างไรมาดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับแพ้ทักษิณเล็ก บี เอ็น มวยไทยแพ้ฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวล่าสุดแพ้ซุปเปอร์บอลตอม ซุปเปอร์ซุปเปอร์บอลตีเมืองเลยครับหรือว่าซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้าการที่ฉัตรเพชรฟอร์มหลังน็อกยกสี่ชาติมังกรชห้าพยัคฆ์ ชนะนนทชัยจิตเมืองนนท์ล่าสุดชนะตักศิลาชห้าพยัคฆ์ความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมแดงครับรุ่งกิจได้เปรียบห้าสาม ฟอร์มหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทางด้านรุ่งกิจ บวกกับที่ฉัตรเพชรครับสดแรงขึ้นมาครับจำเป็นต้องต่อสองปอนด์ให้เพื่อความเหมาะสมครับขยับโยกเข้าไป มวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับชื่อเสียงก็ดูการผ่านมวยแน่นอนครับแดงดูดีกว่าพอสมควรแต่ว่า ความหนักความแรงความสดความห้าวครับทางด้านฉัตรเพชรดูไม่เป็นรอง นี่ครับเตะขาเจาะยาง เก๋าจะเอาอยู่หรือไม่ครับทางด้านรุ่งกิจ แต่ว่าฉัตรเพชรนี่ ยิ่งชกยิ่งห้าวอุ้ยโดนหมัดซ้ายต่อยเข้าไปตรงๆครับ ความเก๋านี่อย่างที่ทุกคนทราบครับรุ่งกิจดีกว่าพอสมควรแต่ว่าลูก สดลูกห้าวเอาแล้วครับโอ้โหบรรยากาศในเวทีนี่ใครเตะใครออกอาวุธนี่เสียงดังดีเหลือเกินครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต เสียบซ้ายยังติดบัง ขยับแข้งขวาไม่ถึง พยายามจะชกในเกมที่ตัวเองถนัดนะครับทางด้านรุ่งกิจ ตั้งรับจับทางตีหัวเข้าบ้านออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกแต่ละทีนี่หวังผลได้ทั้งสิ้นครับ ตรงกันข้ามกับฉัตรเพชรครับ ความแข็งแกร่งแข็งแรงของเขาคือจุดขายครับ เป็น ราชาน็อกเอาท์อีกหนึ่งรายครับหมดยกที่สองครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ครับตามมาต่ออีกสามยกที่เหลือ ตามมาต่อเกมเวทียกที่สามครับผู้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของเวทีมวย ของมวยมันวันศุกร์ครับไอ้ของมวยมันครับ ทู โฟร์ ยู มาดูว่าเกมจะจบแบบไหนครับพอตัวยกที่สามความได้เปรียบยังคงอยู่ที่รุ่งกิจครับแต่ว่าดูครับฉัตรเพชรออกมายกนี้เดินจับในตีครับศอกซ้ายงัดเข้ามา รุ่งกิจยังไม่ตกใจครับขยับตั้งรับจับซ้ายโอ้ยแข้งซ้ายแลกกันขยับต่อยซ้ายไม่ถึงฮุกขวาเติมเข้ามาจับในได้เสียบเข่าซ้ายครับลากมาครับฉัตรเพชรศอกขวาปักเข้าเสียบซ้ายเติมเข้าไปอีกที ยัดเข่าซ้ายเกี่ยวได้จิ้มหมัดจิ้มหมัดซ้ายครับรุ่งกิจ ยกนี้นี่เปิดเกมสู้เต็มสู้นะครับทางด้านฉัตรเพชร รุ่งกิจนี่บวกศอกซ้าย นี่ครับต่อยหนึ่งสองศอกซ้ายฟันเข้าไป ศอกขวางัดอีกทีศอกขวาฟัน นี่ครับโอ้ ทำท่าไม่ดีครับรุ่งกิจโดนหมัดโดนศอกเข้าไป นี่ครับโอ้โหแรงเหลือเกินครับทางด้านฉัตรเพชร ยิ่งโดนยิ่งดุยิ่งโดนยิ่งห้าวครับเสียบซ้ายศอกฟันเข้าไป รุ่งกิจหมดหรือเปล่าครับดูครับเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าขวาคืนครับรุ่งกิจ โอ้โหเบียดไปเบียดมาครับดูทีมงานพีเคนี่อยู่หลังมุมน้ำเงินนี่มากันเพียบนะครับซอแอนพี่โจ เยอะแยะมากมายครับถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับรุ่งกิจ เตะขาเจาะยางแข้งซ้ายเกี่ยวได้ นี่ครับโอ้ยความเก่างัดเททิ้งไหมครับสุดท้าย แล้วก็เดินต่อครับทางด้านฉัตรเพชรไม่สนใจครับเบียดเข้าไป ซ้ายนี่ครับหมัดซ้ายแลกกันคนละที นี่ครับพระจันทร์ฉายอยู่ที่หลังมุมเงินบอกให้ยับหมัดหน้านำทางเข้าไปครับเสียบเขาเสียบเขาซ้ายครับตั้งกำแพงไว้ครับรุ่งกิจฉัตรเพชรพยายามจะลากมาตีได้ไหมครับจังหวะนี้ แต่งตัวนานไปนิดครับกรรมการเบรกก่อนครับแล้วก็เดินต่อเนื่องครับทางด้านฉัตรเพชร รุ่งกิจถีบขวาเบรกไว้โยกแข้งซ้ายขยับ นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสอง โอ้ โอ้ฮุก จบยกสี่ยกสามครับโอ้โห กำลังจะมาครับรุ่งกิจ ทีเดียวครับ ทีฮุกขวาทีเดียวเก็บทรงไม่อยู่ครับทางด้าน ฉัตรเพชรโอ้โห เนี่ยความเก่าเอาอยู่ครับเป็นทางด้านรุ่งกิจบอลลูกรวดครับ เอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับด้วยลูกฮุกขวาของเขาครับ แต่ต้องชื่นชมทางด้านฉัตรเพชรก็พยายามเดินเบียดเดินชนครับ บรรยากาศในเวทีนี้กำลังจะมาครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับอย่างที่เห็น ยังไม่ฟื้นนะครับทางด้านฉัตรเพชรน่าเสียดายครับ บรรยากาศกำลังตื้นมาดีๆอยู่ครับ นี่ครับรุ่งกิจเดินเข้าไป นี่ครับโอ้ โอ้น่าเสียดายครับทางด้านฉัตรเพชรนี่ครับยังมึนยังงงอยู่ครับโดนฮุกขวาเข้าไปครับ เดินเพลินไปหน่อยครับ นี่ครับรุ่งกิจเอาชนะน็อกไปในยกที่สามครับ
เชิญครับเชิญครับ
ก็เป็นทางด้านรุ่งกิจแหละครับที่คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู ไปครับ
เชิญใหม่ครับ
เดี๋ยวรอคาดเข็มขัดแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
นะครับเป็นแชมเปี้ยนคนใหม่นะครับรุ่งกิจ
นี่ครับ
บ.รุ่งโรจน์ครับ
รุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ครับคว้าแชมป์ไปครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของ ทู โฟร์ ยู เดี๋ยวรอ
ในโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญคุณองค์อาจประภากมลนะครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ ขึ้นมาคาดเข็มขัดนะครับให้กับรุ่งกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณ พลตำรวจโทพานุรักษ์หลักบุญนะครับรองจเรตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเพราะว่านัดนี้คือนัดการกุศลครับ โอ้โหสุดมันเลยนะครับมาก่อนที่จะน็อกนี่ป่าเจียนไปเจียนอยู่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับ